โอ้โห
อืม ปั๊บ golfjetsup ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี golfjetsup ทุกคนครับ อาทิตย์นี้โปรเจกต์ลงทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในแมตช์ Thailand Open ครั้งที่ ห้าสิบสอง ที่สนาม Riverdale Golf Club ครับ ชิงเงินรางวัลรวม ห้า ล้านบาทครับ งานแถลงข่าวจัดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วันอังคารเนี่ยโปรเจกต์ได้ทำการฝึกซ้อมสนาม Riverdale Golf Club เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สภาพสนามถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับ ทั้งแฟร์เวย์กรีนถือว่าพร้อมต้อนรับแมตช์ใหญ่ Thailand Open ครั้งที่ ห้าสิบสอง ครับผม และอาทิตย์นี้โปรภูสิทธิ์ลงเล่นด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ warm up ก่อนที่เขาจะเข้าไปเล่นใน Inter Series ที่ฮ่องกงและกาตาร์ตามมานะครับ การแข่งขันเริ่มวันแรกวันพฤหัสที่ สิบสี่ นะครับ และรอบสุดท้ายวันที่ สิบเจ็ด เป็นวันอาทิตย์นะครับ มาเชียร์พวกเราได้นะครับ ทีมงาน golfjetsup ครับ ลุยครับ
สวัสดี
หลังจากที่เราแถลงข่าวเสร็จแล้วนะครับ นี่พี่ปอพาพวกเรามาดูบรรยากาศสนามที่ริเวอร์เดลนะฮะ นี่ นี่โตเต๋
ฮัลโหล
สโลบอยชาแนลครับ
คุยยังคุยยังเป็นไงบ้าง
ปิดตำนานไปแล้วเหรอ
เออเออ
โชคดี โชคดี
อืม
อืม นี่วันนี้เป็นการแข่งขันข้อรอบ qualify นะครับ
แกถามมาตอนสิบโมงอ่ะพอดีพี่อยู่แถลงข่าว
ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการแข่งขันน่าจะเป็นรอบหลังกันละนะ แล้วก็นักกอล์ฟเนี่ยร้อยสี่สิบกว่าคนนะ ต้องการชิงตั๋วที่จะเข้ามาเล่นรายการนี้นะครับ
คุยคุยคุยกับแกหน่อย
สิบที่
รบกวนหน่อย
นะฮะ
โอเคโอเคเดี๋ยวแจ้ง
นี่ scoring area นะฮะ นี่ อันนี้เป็นกรีนหลุม สิบแปด นะฮะ ยิ่งใหญ่นะ ทางสนามก็เตรียมมาอย่างดีนะ นี่ พี่ปอของเราครับ นี่ พี่ปอฝาก ฝากร้านที่บรรทัดทองหน่อย
อ๋อ
เออ
ร้านย้ายไปบรรทัดทองไปแปะเหลืองก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
อ่า แปะเหลืองนะ
เออ
ย้ายไปอยู่ตรงบรรทัดทอง
อยู่ตรงซอยสิบสี่อยู่ตรงกลางเลย
ซอยสิบสี่ อยู่ตรงแบบเป็นเหมือนสี่แยกเลยอ่ะ
ตรงดงเลยอะ
เออ โปรเจกต์ไปเที่ยวมาแล้วนะ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หลังสนามศุภเนาะ
ใช่ใช่
อ่า หลังสนามศุภนะบรรทัดทองนะครับ อ่า
ฟิตหน่อยเว้ยต้อง <laughs> เออชัดต้องหลุมหลุมสิบนี่จะชัดคุณนะ
สภาพสนามเนียนจัดครับ นี่เรามา ดู ไว้ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกรอบซ้อม วันนี้เป็นวันจันทร์นะ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะ มาดู พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ qualify นะ เดี๋ยวไปดูหลุมที่โปรเจกต์ รู้สึกว่าหลุมนี้เป็นหลุมหนึ่งที่ท้าทาย หลุมหนึ่งของประเทศไทยเลยนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ หลุมแปดครับ นี่
ไม่ได้นะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นหลุมข้างล่าง
ใช่ แต่ครั้งนี้เล่นกรีนบนนะ นี่ กรีนล่างนี่
ไม่หรอก
นี่
จริงๆอะอยากกินล่าเลย
โหด
ดีๆเขา
อืม
มันไม่ได้ติดเดี๋ยวไม่อยากทำสนาม
นี่กรีนนี้ของจริง
มันอยู่
กรีนเกาะกลางน้ำครับ
ไม่ยอมบางทีเราต้องต้องแข็ง
นี่ เดี๋ยวเอาไว้โปรเจกต์จะหาเวลามาเอาชนะมันให้ได้ เพราะว่า ครั้งล่าสุดที่แข่งที่เนี้ย หลุมเนี้ยสกอร์ไม่ค่อยดีเลย ไอ้หลุมไอ้กรีนเนี้ย เนี่ย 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 เดี๋ยวไว้มาสร้างตำนานใหม่ เพื่อกลบของเดิม นี่ กรีนนี้ ไม่ได้เล่นนะปีนี้ แต่เดี๋ยวเอาไว้จะมา ซ้อมแล้วก็ หาวิธีการเอาชนะเขา ฮะ อันนี้เล่นกรีนนี้ กรีนนี้ก็ระยะประมาณสักร้อยแปดสิบ
โปรเบนไงโปรเบนหล่นมัน
อืม นี่ถ้าสั้นมันจะไหลลงมานี่นะ สภาพสนามสมบูรณ์มาก นะ กลางกรีนพอไหมครับพี่ป้อม นี่แต่แข่งกรีนนี้นะ แต่ขอขอตีลูกหนึ่ง พรุ่งนี้โปรเจกต์จะออกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ที่หลุมหนึ่ง ส่วนโปรภูสิทธิ์ออกที่หลุมหนึ่งเช่นกันครับ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาที มาเชียร์พวกเราด้วยนะครับ